สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้พรีมได้พาคุณผู้ชมลงท่งลงท่าอีกเช่นเคยเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาหาเบิงหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ฝนตกแล้ว ปกติหน่อไม้ก็สิเกิดเด้อค่ะ ไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ หน่อไม้มันเกิดไป ไปค่ะ ไปเบิ่งกอหน่อไม้ของไอ้พิมพ์เนาะค่ะเนาะ โอ้ แหนงหน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แหนงค่ะ แหนงหน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หักแหนงหน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชม โอ้ อันนี้มันขึ้นสูงเหรอตัวนี้ โอ้ ไอ้พิมพ์พาหักแหนงหน่อไม้ หน่อมันกะ โอ้ย เกิดไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาแหนงมันไปก่อนเนาะค่ะ อึดอยู่ค่ะคุณผู้ชม มันบ่ทันได้ออก หน่อมันกะบ่ทันได้ออกอยู่ บ่ทันออกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หน่อไม้บ่ทันได้ออก มื้อนี้กะหาแหนงมันก่อนเนาะค่ะ หน่อมันบ่ทันออก เบิ่งกอนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ว่าจะมาหาหน่อไม้เนาะค่ะ แต่ว่าได้แหนงค่ะ หน่อมันบ่ทันได้ออกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หักแหนงมันไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มาหักหน่อไม้อยู่นาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หน่อไม้ออกตามฤดูกาลค่ะ ค่ะ พอหาหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวไอ้พิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปเก็บผักชะอมเนาะค่ะ ผักชะอมอยู่นำสายฮั้วนี่ล่ะค่ะ ไอ้พิมพ์มันปลูกไว้ไหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปลูกไว้แต่หลายปีแล้วค่ะ ค่ะ ไอ้พิมพ์ปลูกไว้ พอเพิ่นถืกฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็โป่งยอดค่ะ ปลูกไว้นำสายฮั้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปลูกแต่โดนแล้ว ไอ้พิมพ์ปลูกหลายปีแล้วค่ะ เฮาก็ตัดแต่งกิ่งไว้ไหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัดแต่งกิ่งไว้ ได้กินโดนค่ะ ชะอมได้กินโดน บ่ได้เอามีดมา ไอ้พิมพ์ใส่มือเด็ด โอ้ย หนามตำมือ โอ้ย ตาย หนามตำมือไอ้พิมพ์ ยอดหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ย ไอ้พิมพ์คือเสียดายแท้เนาะ บ่ได้เอามีดมา ยอดหลายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยอดหลายหลาย เพิ่นถืกฝนไหมค่ะ ถืกฝน เป็นผักแบบธรรมชาติปลอดสารเลยค่ะ บ่ได้พ่นยา บ่ได้หยังดอกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไอ้พิมพ์บ่ได้เอามีดมา <laughs> ใส่มือ ไอ้พิมพ์บ่ได้เอามีดมาไหมคะ <laughs> เด็ดพองเด็ดพองตำมือก็ขวาง <laughs> เด็ดผักขา ผักชะอม บ้านพิมพ์เอิ้นผักขาค่ะ ภาษาท้องถิ่นที่บ้านไอ้พิมพ์เอิ้นผักชะอม บางท่านก็อาจจะฟังภาษาอีสานเข้าใจเนาะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พาคุณผู้ชมมาเลาะท่งเลาะท่าเนาะค่ะ มื้อวานไอ้พิมพ์ก็พาไปป่าอ้อย ป่าอ้อยเนาะค่ะ มื้อนี้เฮากะมาหาเบิ่งหน่อไม้ ไอ้พิมพ์คาดว่าจะมีหน่อไม้ออก ไปเบิ่งแล้วเพิ่งออกนิดนึงค่ะ บ่ทันได้พอเก็บ พิมพ์ก็เลยหักเอาแหนงเนาะค่ะ แหนงกะแกงได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กะเก็บเอาผักขาค่ะ ผักชะอมค่ะ ผักชะอม <laughs> ผักขา ภาษาท้องถิ่นเขาเอิ้นผักขาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ก็อยู่กันแบบธรรมชาติเนาะค่ะ อยู่กับไร่กับนา คันถ้าผู้ใดมักวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเนาะค่ะ ก็เข้ามาเบิ่งรายการทางช่อง YouTube ของพรีม channel ได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เกิดเอง แต่ว่าผักชะอมนี่ ไอ้พิมพ์ปลูกค่ะ ปลูกขึ้นมา แต่ว่ามันจะมีผักแบบขึ้นเองเด้อค่ะ แบบธรรมชาตินะคะ จะมีผักโขมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ผักโขม นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขึ้นเองเลยค่ะ นี่ฝนตกมา สามารถเก็บกินได้นะคะ ไอ้พิมพ์จะเก็บเอาอยู่ค่ะ มื้อนี้จะมาหาเอาผักคักๆ ล่ะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ผักโขมค่ะ ผักโขม ผักโขมค่ะ ค่ะ พอมาแถวนี้ก็เป็นยานางเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เก็บยานางไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คันลงท่งลงท่านี่ ไอ้พิมพ์ก็ได้แนวอยู่แนวกิน ข้าวเมือกินแลงเด้อค่ะ เฮ็ดกินแลง มื้อแลงนี่เนาะค่ะเนาะ จะแกงแหนงหน่อไม้ละค่ะ แล้วแลง ก็เกิดแซมอยู่ แนวว่าไอ้พิมพ์ปลูกไว้นำสายฮั้วไหมคะ ปลูกไว้นำสายฮั้ว บัดนี้เพิ่นก็แผ่ พิมพ์ออกมาน้อยเดียวหนึ่งเด้อค่ะ พอเพิ่นเป็นต้นแก่แล้วเพิ่นก็สิมีลูกมีหมากไหมคะ มีหมากมีผลออกมาเพิ่นก็สิแผ่ นกหนูปูปีกก็สิคาบไปก็แผ่ไปเด้อค่ะ ขยายออก ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พริมก็ได้กลับมาบ้านเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวพริมจะพาคุณผู้ชมมาแกะมาปอกแหนงหน่อไม้เนาะค่ะ มาค่ะ มาแกะแหนงหน่อไม้ซอยไอ้พิมกันเนาะค่ะ คือแหนงหน่อไม้ที่พริมได้ทำการแกะเปลือกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพริมจะได้ทุบซะก่อนนะคะ ทุบแล้วถึงจะนำไปต้ม ถึงจะทำการแกงได้เนาะค่ะ เดี๋ยวพริมทุบก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ก็แกะแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ การแกะปอกแหนงหน่อไม้นะคะ ก็พร้อมที่จะนำไปต้มนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปต้มไปแกงได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชม FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้การสนับสนุนพรีม channel ด้วยดีเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ